นะคะก็ไปโรงเรียนนะนะคะหลังจากที่ไปโรงเรียนสายเพราะว่าเถียงกับพวกมึงใน Facebook นะคะแล้วก็ในโลกโซเชียลนะคะอยากรู้ไหมว่ากูอยู่ไหนนี่บ้านกูค่ะฉันถามบ้านกูนะคะเดี๋ยวตรงนี้เขาเรียกฮาสเปกนะคะนี่อยู่ตรงหน้าขวนสุ่มนะ กูเห็นมึงเก่งกันจังไม่ใช่เหรอฮะ ฮะ จะมายิงกูกันนะ เอาเลยค่ะ เอาเลยนะคะแล้วมันก็ดูกฎหมายสากลกฎหมายยุโรปแล้วกันมันจะจัดการพวกมึงยังไงนะคะ แม่อีเหี้ย พวกตอแหล รักในหลวงอุ้ยแต่ละ พวกแต่ละตัวตอหลดตอแหลโหนเจ้าทั้งนั้นแหละพวกมึงน่ะ โอ้ยจะขอลองบาททุกชาติไปอีสัตว์ขนาดในหลวงตายไปเนี่ยมึงยังไม่ฆ่าตัวตายตามลงไปรับใช้ในหลวงเลยอีช้างลักเย้ ไอ้เหี้ยไอ้พวกโกหก พวกโหนเจ้า พวกมึงน่ะมีแต่ความโกหกทั้งนั้นแหละ ส้นตีนอีจะเป็นลูกเจ้าขอโทษนะคะกูถามหน่อย มึงไม่ใช่ลูกเจ้านะกูถามหน่อยพ่อมึงเนี่ย แม่มึงน่ะไปเป็นเมียในหลวงตั้งแต่เมื่อไหร่คะฮะ ทุยอีเหี้ย แม่ เก่งกันจังกันเลยพวกมึงน่ะนะมันโดนล้างสมองหมู่จากเพลงอย่างนี้ไงลมก้าวเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเอางี้กูขี้เกียจร้องยาว แต่สุดท้ายของเพลงคืออะไรรู้ไหมยุให้คนฆ่ากันถ้าใครย่ำยีกับในหลวงนะต้องพีชีพแน่ นี่มึงรู้หรือยังว่าเนี่ยเพลงทุกเพลงที่มีสำหรับในหลวงเป็นเพลงล้างสมองประชาชน เอาสิคะใครอยากอีพวกที่รักในหลวงนักกาที่ประเทศสวีเดนเนี่ยมาฆ่ากูพีชีพหน่อยเลย กูอยากเห็นค่ะอีสัตว์ แต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเก่งกางกันนัก เฮ้ยตอแหลพวกมึงนะคือสังคมตอแหลพวกมึงไม่ได้รักในหลวงหรอกค่ะแค่โหนในหลวงเพื่อให้มึงดูดีค่ะอีเหี้ย ในหลวงตายแทนที่พวกมึงเนี่ยจะไปนั่งสมาธิ แทนที่พวกมึงเนี่ย จะไปวัดไปบวชกัน ช้างลักเย็ดไอสัตว์ มันนั่งด่าคนนั้นมันนั่งด่าคนนี้มันนั่งด่ากูเป็นสมเป็นเดี๋ยวกันมึงด่ากู เพื่อเป็นราชพระราชกุศลใช่ไหมคะ ฮะ พวกจังไร สัตว์ต้องให้กูด่าแม่งทุกวันโดนล้างสมองแต่ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ล้างเลยนักหนาหรอกค่ะโอ้ยสำนึกบุญคุณบ้านเกิดถุยสำนึกบุญคุณบ้านเกิดโดยการไปไล่ล่าคนอื่นไปจะไปรุมประชาทัณฑ์คนอื่นเนี่ยเหรอ อีดอกช้างลักเย็ดถ้ามึงจะโชว์โง่อย่างนี้มึงจะมาพูดนะแล้วไอ้ตรรกะที่บอกอีเพนมึงพูดไทยทำไม ภาษาไทยมันติดตัวกูตั้งแต่เกิด ถ้ากูเลือกได้ กูเกิดในประเทศสิงคโปร์พูดภาษาอังกฤษกูทำงานได้ทั่วโลก มีประเทศไหนที่ใช้ภาษาไทยทำงานบ้างไหม กูทำงานที่สวีเดนไม่ได้เพราะอะไร เพราะกูพูดภาษาสวีเดนไม่ได้ พูดภาษาไทยเพราะภาษาไทยเป็นภาษาหลังเขาค่ะไม่มีคนเขารู้จักไอ้เหี้ยรู้หรือยังคะภาษาหลังเขานอกจากพวกมึงนะควายควายเนี่ยถึงจะฟังกูรู้เรื่องค่ะเหี้ยนี่โรงเรียนกูค่ะ กูมีอะไรเกิดขึ้นก็ช่างกูต้องทำหน้าที่นี่กูบอกว่าทางที่ดีนะที่มึงรักในหลวงกันมากๆเนี่ยตายตามในหลวงให้กูดูหน่อยนะในเมื่อกูบอกกับมึงดีๆบอกเอ้ยในหลวงท่านก็สิ้นไปแล้ว สงบจิตสงบใจเพราะท่านอายุเก้าสิบนะอีกไม่กี่เดือน อีสัตว์นรก ไม่ฟังค่ะอีเหี้ยไอสัตว์ไม่ฟัง ต้องอยู่ให้ตายตามค่ะพวกมึงน่ะอีเหี้ยไหนล่ะจะขอลองบาททุกชาติไปอะโกหกตอแหลออกสื่อสังคมตอแหลคือสังคมประเทศไทย เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกู กูโรงเรียนก่อน มาสายกับใครเพื่อนเลย ตอแหลนักนะมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวสังคมไทยนี่ตอแหลจริงๆดัดจริตเฮ้ยบิดกันคุยบิดกันทำพวกมึงอะ โอเคนะตำรวจก็พอตำรวจเดี๋ยวจะมาด่ามึง ที่เอาลูกไปอ้ามไปยิงนะกูไม่มันไม่ได้เจ็บปวดหรอกแต่มึงกำลังทำให้ปลุกระดมให้สังคมเกิดความเกลียดชังเกิดความรุนแรงมากขึ้นมึงรู้ไหม ไอ้เหี้ยกูฝากท่านศาลยึดเรื่องนี้ด้วยนะ มึงตำรวจที่เหี้ยอย่างนั้นมันกำลังปลุกระดม ให้เกิดความแตกแยกในสังคม กูเหนื่อยค่ะเหี้ย โรงเรียนกูค่ะ